One two อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกอะไรเดียเรียกเป็น โรตีม้วนนะคะ โรตีคือทำแป้งเป็นโรตีนะคะ แล้วก็เอามาม้วนนะคะ ใส่ไส้นี่นะคะ เป็นไส้มันนะคะ เป็นไส้มันเชื่อมนะคะ ไส้มันเชื่อมนะคะ เป็นมันสำปะหลังเชื่อมนะคะ มันสำปะหลังเชื่อมนะคะ รสอร่อยนะ ไม่เหม็นเขียวนะคะ อันนี้แบบอร่อยมากนะคะ แล้วก็นี่ เอามาม้วนกับแผ่นโรตีนะคะ เราทำแป้งโรตีนะคะ ธรรมดาเลย แล้วเราก็ แผ่ออก แล้วเราก็ใส่ไส้ไปนะคะ แต่นี้ เราแบบใช้เอาลงไปแผ่ในกระทะเลยนะคะ เราก็เอาแป้งใส่ลงไปในกระทะ เราก็แผ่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 ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้เลยนะคะ ก็ห่อเลย เพราะว่ามันจะได้หนาๆหน่อยนะคะ มันจะหนานะคะ เดี๋ยวเราตัดให้ดูนะคะ ตอนที่แรกอ่ะ ตอนมันร้อนๆอ่ะ มันจะไม่เหนียวอย่างนี้นะคะ นี่มันแบบ เดี๋ยวเราชิมก่อนมันเหนียวเปล่า เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบโรตีอ่ะ แผ่นมันก็จะแบบหนาหน่อย อืม แต่มัน อร่อยนะคะ มันนุ่ม มันอยู่ที่สูตรแป้งโรตีของเรานะคะ คือสูตรแป้งของเราแบบ นุ่มนะคะ พอเราใช้เนยหมักนะคะ หมักเนยนะคะ มันก็เลยแบบนุ่ม อันนี้มันมือเดียวมันไม่ถนัดนะคะ ในการตัดนะคะ มันก็เลยอาจจะดูแบบตัดยาก แต่ตอนที่แรกที่เราทำมาร้อนๆอ่ะ มันจะกรอบมากเลยนะ แล้วมันเราตัดกินตอนร้อนๆอ่ะ อร่อยมากเลย อันนี้ตั้งไว้นานแล้วนะคะ จะประมาณเนี้ย คล้ายๆ จะเป็นแบบพายก็ได้นะคะ นี่โอ้โอ้โอ้ ตัดยากจัง ตัดยากจัง อืม หอม หอมเลยค่ะ หอมเลย อร่อยมากเลย ค่ะ บีบนมใส่ได้นะคะ ถ้าแบบใครแบบ ชอบหวานๆนะคะ ใส่เนยใส่นมได้นะคะ ว่านมไม่หมดแล้ว นมหมดแล้วนะคะ โอ้ หนึ่งหยด สองหยด โอ้ พอเถอะ อร่อย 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 กินเช้าๆนะคะ กินเช้า ตอนเช้ากินอะไรก็ได้นะคะ แต่อย่ากินเย็นนะคะ ถ้ากินตอนเย็นมันจะอ้วนนะคะ